สนับสนุนโดยเซเว่นอีเลฟเว่น
สนับสนุนโดยเนเป้
และดูเล็กตา สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกับรายการคนดังนั่งเคลียร์ค่ะวันนี้นะคะเรามีพิธีกร
สวัสดีค่ะดิฉันศิราเลือสวัสดิ์ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพบกับแขกรับเชิญของเราที่มีฉายาว่าหยองนะคะหยองคำว่ายังไงหยองทราบเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะชินจังจอมหยองนะคะแต่ตอนนี้นะคะแขกรับเชิญเราก็ได้มาที่นี่แล้วนะคะ
ก็แบบ หยองหยองแบบนี้ ค่ะ และก็มีแบบหลายประเด็นมากเลยค่ะที่จะถามกับนางนะคะแบบคอมมีโนอะไรประมาณนี้ค่ะเรามาพบกับพี่เลยค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
ค่ะคำถามแรกเลยนะคะเป็นคำถามที่ แขกรับเชิญของเราทุกคนค่ะ
ยืนค่ะเป็นพิธีกรต้องยืนค่ะ
ดังๆแม่
ถามอะไรคะ
ค่ะถามว่าพี่หนู
พี่ลิงนั่งหันหน้านิดนึงค่ะเข้า
คำถามจากน้องบุ๋มนะคะคำถามว่าพี่หนูอิงเกิดมาโลกนี้เพื่ออะไร
เป็นคำถามหมดค่ะ รู้ไหมได้ เกิดมาจากไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่าเกิดมาทำไมแต่ว่า อาจจะเป็นความใคร่ของพ่อและแม่ค่ะ ที่ทำให้เกิดขึ้นมาตั้งใจไม่ตั้งใจไม่รู้นะคะแต่ก็เกิดมาแล้วค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมสงสัยอะไรนะคะก็ส่ง SMS มาตามตัวหนังสือนะคะที่วิ่งอยู่ข้างหน้านี้ได้เลยค่ะส่งมาได้เลยนะคะ
มาได้ที่ดอกจาน 473ด้านล่างนี้นะคะ ค่ะ ค่ะคำถามต่อไปค่ะพี่หนูอิงใช้แป้งข้าวเจ้าหรือแป้งสาลี
ตอบคำถามหนูก็ ใช้แป้งธรรมดาค่ะไม่ได้ใช้แป้งข้าวเจ้าอะไรนะคะท่านผู้ชมส่งมาว่าไม่เชื่อค่ะมีหน้าขาวธรรมชาตินะคะ
เอามือเจอกับได้เลย
พี่น้อยพี่น้อยไปเอาพี่ตบหน้ามาเร็ว อนุญาตให้เปลี่ยนใหม่ค่ะเปลี่ยนพลิกฝาด้านนู้นค่ะลองนุ่นกันนิดนึงค่ะ
คุณผู้ชมคะแป้งข้าวเจ้าถุงละ12 บาทใช้ดีค่ะเชื่อเลย
ใช่ค่ะ ราชานะคะสัตว์หมาดูอีกครั้งนะคะสัตว์หมาพี่ก็บอกว่าสวยมากค่ะสัตว์หมาค่ะดูดิสัตว์หมามันจะสวยกับสัตว์หมา
คำถามต่อไปค่ะ แล้วตอนนี้พี่หนูอิงจะมีผัวไหมคะ
ตายแล้วคำถามนี้บาดใจนาตาลีเหลือเกินค่ะ ก็ทุกวันนะคะเวลานั่งรถมามอ
หมดเวลาค่ะคำถามต่อไป
ยังไม่ได้ตอบเลยค่ะเดี๋ยวให้เวลาตอบก่อนค่ะเดี๋ยวเวลานั่งรถมาเรียนที่มอใช่ไหมคะก็จะนั่งซ้อนท้ายเพื่อนตลอดนะคะเพื่อนก็จะเป็นคนขับใช่ไหมคะแล้วเพื่อนนี่คือผู้หญิงผู้ชายค่ะพี่ใหม่อะค่ะเนี่ยวันนี้ก็จะเป็นคนขับแล้วก็พี่นั่งซ้อนท้ายนะคะแล้วก็ผู้ชายเนี่ยเวลาจอดที่ไฟแดงผู้ชายก็จะชอบปีนปีนแล้วก็หันมายิ้มนะคะแล้ว
คุณผู้ชมบอกว่ายาสลายมโนกระปุกละ100
พี่รู้สึกยังไงคะ
บาทให้เพียงเลยนะคะคุณผู้ชม
พี่ชายเขาชอบหันมายิ้มแล้วก็มีวันหนึ่งอะค่ะผู้ชายก็แบบยิ้มแบบพี่เหรอคะไม่อะพี่ใหม่ใส่หมวกกันน็อก ไม่ใส่ ก็คาดว่าน่าจะยิ้มกับพี่แต่พี่ก็บอกไปเลยนะคะว่า พี่สวยต้องเรื่องนิดนึง
ค่ะคำถามต่อไปเลยค่ะ
คำถามอะไรคะ
หยอง ทำไมพี่หมูอิงชอบหยองและอยากหยองกับใครบ้างคะ
ก่อนอื่นต้องให้นิยามคำว่าหย่องก่อนนะคะหย่องเนี่ยก็เป็นศัพท์ส่วนตัวที่คิดขึ้นมาเองนะคะก็คิดว่าถ้าเกิดจะใช้คำว่า มองปุ๊บนะคะก็กว้างนิดนึงค่ะแล้วแต่ว่าใช้คำว่า มีเพศสัมพันธ์มันจะดูไม่น่ารักนะคะก็เลยใช้คำแบบว่าน่ารักกุ๊กกิ๊กก็คือหยองอะค่ะก็หมายความว่ามีเพศสัมพันธ์อะไรกันแบบนี้ค่ะก็ถามว่าอยากหยองใครเหรอคะก็ ในโลกนี้ก็มีประมาณ60 ล้านคนประเทศ อยากหยองสักประมาณ70แล้ว น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัดแป๊บ หนึ่งสองสาม
แล้วมีคำถามอะไรอีกหรือเปล่าคะ
มีค่ะ
ค่ะคำถามสุดท้ายนะคะ
คำถามสุดท้ายแล้ว
คำถามเรียกไปอย่างไรน้องไปข้าวเจ้าแบบไปข้าวเรื่องเตะโอ้โหมันจะทำไม
เอาค่ะตอนนี้เวลานะคะก็ดำเนินมาครึ่งแล้วค่ะ
คำถามถามว่านะคะ พี่หมูอิงศัลยกรรมส่วนไหนบ้างคะตอบว่าทุกส่วนนะคะ ถามว่ากำลังหรือว่า
กำลังจะไปทำศัลยกรรมนะคะอันดับแรกก็น่าจะทำจมูกก่อนค่ะแล้วก็ต่อไปก็ทำหน้า V shape นะคะแล้วก็หลังจาก V shape ก็น่าจะทำ
ทำทั้งหน้าหรือเปล่า
บริเวณ ทำตานะคะทำตาสองชั้นแต่ว่าตอนนี้ค่ะก็รองบประมาณอยู่ก็กล่าวว่าศิลปะนิพนธ์นี้ใช่ไหมคะก็
SMS มาบอกว่านะคะคืออะไรนะคะ ซื้อมีดกรีดคอ
ใช่ค่ะ
มองหน้าท่านผู้ชม
มองหน้าท่านผู้ชมด้วยค่ะเช็คหน้าท่านผู้ชมด้วยค่ะหน้าเนียนค่ะท่านผู้ชมทำหน้าเนียนใส่แล้วนะคะแสดงว่านะคะแบบแขกรับเชิญของเราแบบต้องโกหกแน่นอนค่ะท่านผู้ชมอะไรนะคะ SMS บอกว่าหุ้นยาสลายมโนอีกแล้วค่ะขายกระปุกละ100ค่ะ
ไร้สาระจังเลยรายการอะไรนี้
คนดังนั่งเคลียร์ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่มากค่ะสำหรับคำ
เดี๋ยวค่ะไหนเดี๋ยวอีกคำถามหน้าไหน
มาและสาระค่ะ
แล้วสาระจริงเหรอ
คำถามอะไรคะถามมาเลยค่ะดิฉันพร้อมตอบค่ะ
ค่ะ
ที่ตอบมานี่ก็เสียหายพอแล้ว
ค่ะคำถามถามว่านะคะ
เนี่ย กูจะพูดคำถามมึงจังเลย
อีดอนคำถามพี่เยี่ยม
คำถามถามว่านะคะบัตรนี้สามารถใช้สิทธิ์ได้ตามเงื่อนไขที่บริษัทในกลุ่ม CPO กำหนดตอบค่ะ
ตอบค่ะ คืออะไรนะคะขอทวนคำถามอีกรอบได้ไหมคะ
อีกรอบนะคะบัตรนี้สามารถใช้สิทธิ์ได้ตามที่เงื่อนไขบริษัทกำหนดในกลุ่มบริษัท CPO กำหนดเชิญตอบค่ะ
มันคืออะไรอย่างไรดิฉันโง่ค่ะขออีกรอบได้ไหมคะ
ค่ะวันนี้ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้
เดี๋ยวคำถามที่มึงถามพี่เยมมันคำถามสุดท้ายอะ
มากค่ะ
ที่ว่าจบไปอะ
อะไรอะคะบัตร CPO คืออะไรอะ
บาย
คำถาม
คำถามขอเป็นคำถามจากทางบ้านนิดนึงนะคะถามว่าพี่หมูอิงคิดว่าจบไปพี่หมิงจะมีงานทำไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เป็นคำถามไหมคะ
ตอบมองกล้องหน่อยพูดว่า
อีกครั้งนะคะอีสัตว์ไม่ไหวแล้วนะอีสัตว์
เป็นคำถามแบบท่านผู้ชมทางบ้านค่ะเราไม่ได้คิดขึ้นมาเองเลย
ก็คิดว่าน่าจะมีงานทำอะค่ะก็ถ้าสมมติไม่มีงานทำจริงๆก็ศาลพระภูมิยังว่างก็น่าจะแบบไปร้อยมาลัยอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่เมย์นะคะวันนี้ขอมอบคลิปซิปยาเม็ดสลายมโนนะคะให้กับพี่หยู้อิ๋งนะคะ ไปรับประทานค่ะเช้านี้ของเรานะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะขอจบรายการแต่เพียง
สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะเนสเล่ค่ะสนับสนุนโดย
และดูเลยขอบคุณค่ะ
ค่ะ